ข่าวชาวโคกเมาวันนี้พบกับดิฉันนางสาวสาววิตรีวรเดชทําหน้าที่เป็นผู้ดําเนินรายการห้องข่าวชาวโคกเมาซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งน,นี้ทุกปอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองเนื่องในสัปดาห์ที่สองของทุกปีในเดือนมกราคมได้จัดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ทางโรงเรียนบ้านโคกเมานะคะจึงได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนที่น่ารักของเราทุกคนค่ะโดยมีผู้ใหญ่ใจดีได้ร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน66ทุนแบ่งเป็นทุนเรียนดีมารยาทเด่นจำนวน22ทุนทุนจิตอาสาดีเด่นจำนวน22ทุนทุนนักเรียนทำชื่อเสียงให้โรงเรียนประเภทกีฬาจำนวน3ทุนทุนพิเศษมอบให้กับนักเรียนที่ํำพระบิดาจำนวน15ทุน และยังสนับสนุนของขวัญเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ4 4 0 9 0บาทค่ะซึ่งบรรยากาศนะคะเป็นไปด้วยความสนุกสนานความตื่นตาตื่นใจจากการสแสดงของนักเรียนแต่และระดับชั้นสลับกับการจัดฉลามอบของรางวัลอาทิรถจักรยานยนต์พัดลมผ้านวมตุ๊กตาและของขวัญน,น่ารัก,น,รกน่ารักอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ในระหว่างพักกลางวันนะคะยังมีไอศกรีมขนมจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะมามอบให้เด็กๆได้ทานกันอย่างอิ่มอร่อยเลยทีเดียวค่ะทางนี้นะคะท่านผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้างพกเมานะคะรู้สึกประทับใจและดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นภาพน,นักเรียนในมุมที่สนุกสนานมีความสุขตื่นเต้นถึงขนาดว่าอยากกลับไปเป็นเด็กกันอีกครั้งเลยค่ะเป็ขอขอบคุณผู้มีจิตเมต ทุกโอกาสการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองกิจกรรมดังกล่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะร่วมเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในรอบรัวโรงเรียนบ้านพกมาของเรา